สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านเดี่ยว 2 ชั้นเลยนะคะ ราคาเพียง 1,500,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน รั้วรอบแนวเขตชัดเจนนะคะ ทำเลดีๆค่ะ อยู่ห่างจากสนามบินเพียง 14 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากอำเภอเมืองประมาณ 10 กิโลเมตรค่ะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่ตำบลหนองไผ่ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ อยู่บนพื้นที่ 156.1 ตารางวานะคะ ปลูกเต็มเนื้อที่เลยค่ะบ้านนะคะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ห้องครัว 1 ห้องโถง พื้นที่ใช้สอยกว้างกวางมากเลยค่ะ นี่เป็นโซนของห้องครัวนะคะ 1,500,000 บาท ราคาสุดคุ้ม ท่านใดสนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของหรือกำลังมองซื้อบ้านในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ติดต่อเข้าไปชมประกอบการตัดสินใจได้เลยค่ะ ติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมนัดวันเวลาล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองสำหรับวันนี้ JK โนแนะนำเบื้องต้นกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ